นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดิมนับตั้งแต่มีชื่อว่าอำเภอเขื่องในยังไม่มีการตั้งศาลหลักเมือง จนมาถึงพุทธศักราช 2560 สมัยนายสมมาตรโพธิเป็นนายอำเภอเขื่องใน ได้มีการกราบนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดยานนาวากรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะที่สมเด็จท่านมีชาติกำเนิดเป็นชาวอำเภอเขื่องในซึ่งเป็นที่เคารพโดยทั่วไปเพื่อปรึกษาหารือว่าอำเภอเขื่องในมีมาตั้งแต่อดีตกาลมีหลายชื่อและมีหลักฐานว่า ชื่ออำเภอเขื่องในเริ่มใช้เมื่อวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2460 ตามราชกิจจานุเบกษาเล่ม 34 29 เมษายน 2460 มีความเจริญรุ่งเรืองมานานแต่ยังไม่มีการยกเสาหลักเมืองให้เป็นมิ่งขวัญแก่ประชาราษฎรสำหรับยึดถือเป็นหลักชัยทางจิตใจให้มีความมั่นคง จึงเห็นสมควรสร้างศาลหลักเมืองอำเภอเขื่องในณที่อันเป็นชัยภูมิสำคัญในปัจจุบัน การดำเนินงานดังกล่าวเริ่มในปลายปีพุทธศักราช 2560 มีการประชุมปรึกษาหารือผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายประกอบด้วยพระผู้นำ ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่หัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนต่างก็เห็นควรให้จัดสร้างและจัดหาสถานที่ที่เหมาะสม เห็นสมควรให้ใช้สถานที่บริเวณทางด้านตะวันตกของที่ว่าการอำเภอเขื่องในในการสร้างศาลหลักเมืองเขื่องใน จนเดือนเมษายนพุทธศักราช 2561 ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารศาลหลักเมืองอำเภอเขื่องใน และในวันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2561 ได้จัดงานเฉลิมฉลอง 101 ปีอำเภอเขื่องในมีทุกภาคส่วนเข้าร่วมงาน มีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีตอนเช้ามีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์101 รูปมีขบวนแห่ขบวนฟ้อนรำจัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีจัดนิทรรศการอย่างยิ่งใหญ่อลังการ วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2562 ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลอง 102 ปีอำเภอเขื่องในโดยมีนายสันติพงษ์สมศรีนายอำเภอเขื่องในเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่เช่นเคยและได้มีการระดมเงินทุนจากทุกภาคส่วนเพื่อก่อสร้างศาลหลักเมืองเขื่องในจนแล้วเสร็จสมบูรณ์ วันที่ 24 เมษายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันครบรอบ 104 ปี อำเภอเขื่องใน คณะกรรมการอำเภอมีมติเห็นชอบให้มีการประกอบเพียงพิธียกยอดฉัตรศาลหลักเมืองเขื่องในไว้ให้เป็นอนุสรณ์เพื่อความมั่นคง เป็นสิริมงคล เป็นหลักชัยให้บรรพชนคนเขื่องในได้มีสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอำเภอเขื่องใน โดยมีพลเอกนิรุต เกษสิริ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงและยกยอดฉัตรศาลหลักเมืองเขื่องใน โดยมีนายสันติพงษ์สมศรี นายอำเภอเขื่องใน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ณ บริเวณศาลหลักเมือง ที่ว่าการอำเภอเขื่องในโดยพร้อมเพรียงกัน
ผู้เพิ่นเป็นผู้น้อยให้กลายเป็นผู้ใหญ่ ขอให้ผู้ข้าชื่อเสียงดังเพียงฟ้าเงินตาอย่าอึดใส่เด้อแม่เด้อ ให้
ศาลหลักเมืองแห่งนี้ของชาวอำเภอเขื่องในจะเป็นหลักชัย จะเป็นมิ่งมงคล